สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก็พบกับช่อง Lovely โอลีฟนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำละครสั้น FC เรื่อง ทุกคนน่าจะเคยรู้นะคะ เพราะว่าเราบอกไปคลิปหน้านะคะ วันนี้เราก็จะมาทำให้นะคะ เรื่องฉันแพ้ขนแมวแต่จุดๆไปดูกันเลยว่าจะเป็นยังไง ไปกันเลยค่ะ Let's go ไปกันเลยค่ะ คุณวันเนี้ยไป คาเฟ่แมวกันไหม ไปค่ะคุณ ปะคุณไปกัน ปะ ทำไงดีอะแพ้ขนแมวด้วยอะ แอบคิดอะไรในใจเหรอ ขวัญ ของขวัญ เปล่าค่ะ รีบๆขึ้นมา มีพิรุธนะเนี่ย มาสิของขวัญอย่าให้ขึ้นไปตามนะ เร็วๆ เครื่องค้างจังเลย ขึ้นรถ มา เดี๋ยววันนี้จะพาไปฟาร์มแมวฮะ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่พูดผิด ขับแรงเกินไปไหมคุณ โอ้ยก็รถมันช้าเนาะ แต่ที่นั่นมีคนไหมอะแม่ได้ข่าวว่าเขาไม่มีคนนะเขาให้แค่เราเฉพาะ เอาแล้วหนูก็ไม่มีเพื่อนนะดิ อ่ะลูกก็เล่นกับพ่อกับแม่ไงมีแมวเยอะมากเลยนะที่นั่นน่ะ พรุ่งนี้วันเกิดลูกแม่ก็เลยเซอร์ไพรส์เลยจริงๆจะไม่พูดนะว่าจะไปที่ไหน แต่เราไม่ได้ไปฟาร์มแมวนี่ อ้าวทำไมอ่ะ รถ จำไม่ได้อ่ะ จำไม่ได้ว่าไปทางไหนอ่ะ โอเคจำได้แล้ว ไม่ใช่ทางนี้มาผิด ถ้าใครยังไม่มีก็สามารถมาบอกให้เรารู้ได้นะใครมีแล้วก็คอมเมนต์ใครไม่มีก็คอมเมนต์ทางนี้ลืมไป หัวใจพี่ดวงนี้ยืมยอมให้เธอเป็นคนเยียดฮอด เพื่อนเคยคอยฝ่ามือผู้ชายแต่สนิทมือสอง คงซกพี่หน่อยเนาะนะเชียร์หลายอาวร นั่นน่ะนั่นน่ะใช่เปล่า ในอีกอย่างมีแมวเยอะด้วยเอ้ยไม่ใช่มีแมวเยอะด้วย น่ารักจังเลยที่นี่หนูชอบมาก เข้าไปดูข้างในก่อน ถ้าลูกไม่ถูกใจแม่จะเปลี่ยนที่ให้ เครื่องก็คารามจริงๆเลย อุ๊ยในท่านมาแล้วทำไงดี กลัวมากเลยยิ่งแพ้ขนแมวอยู่ด้วย เอาของขวัญทำไมเดินช้าจังอ่ะ เอาค่ะ <gasps> แมวเยอะมากอ้าวมาแล้วเหรอคะคุณท่านมาแล้วจ้า ลูกก็ไปเล่นกับแมวก่อนเลย เดี๋ยวพ่อกับแม่จะมานั่ง ถ้าแพ้อะไรก็บอกนะ
เท่าที่ได้ยินเสียงและตอน เกมกระดาน EP สุดท้ายเดี๋ยว
กินชาหน่อยดีกว่าน่ากินน่ากิน
ผู้ชาย
อร่อย อุ๊ยแมวเยอะเลยอะ แต่กูแม่ไปก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง น่ารักจังเลย แม่ค่ะหนูขอไปเลี้ยงที่บ้าน3ตัวได้ไหม ไหวเหรอลูกไม่ได้เอาได้แค่ตัวเดียว เอาตัวไหนดีอะน่ารักจังหมดเลย เอาตัวหายากๆดีกว่าสีไหนหายากบ้างคะอ๋อสีเทากับสีดำนี่จ้ะ
ขอบคุณที่ฉันมากแล้ว
เอาสีดำดีกว่าหรือสีส้มขาวเอาสีส้มขาวดีกว่าน่ารักมาก แม่น่ารักทุกตัวเลยย่า เอาคุณหนูจะไปไหนแล้วคะ อุ้ยเราจะเอามันกลับบ้านดีกว่า เฮ้ย ได้ยินเสียงอะไรไหมคุณ อ๋อเราไปดูกันไหมอ่ะโอเคโอเคโอเค งั้นเดี๋ยวผมออกไปดูก่อนเนาะ เสียงอะไรดังอยู่แถวนี้นะ คุณรอด้วย เดี๋ยวผมขอใช้สปีดก่อน พี่ขาน้อง หุย หุยของขวัญเป็นไรไหมเนี่ย นี่คุณของขวัญ อย่าจากแม่ไปนะ ผมต้องพาของขวัญไปหาหมอ ดูตาของขวัญดิ นี่คุณมันไม่ใช่เรื่องตลกนะ ของขวัญ ของขวัญไม่หายใจแล้ว ต้องรีบพาไปส่งโรงพยาบาล ว้าย ไม่หายใจที่ไหนวะเนี่ย อ้าวของขวัญ ของขวัญ คุณของขวัญ ผมพาของขวัญไปไม่ได้แล้ว ต้องจัดงานศพอย่างเดียว ของขวัญ หลังจากงานศพของขวัญจากไป เรื่องราวนี้ก็ไม่ได้เกิดขึ้นอีกตลอดไป ก็จบลงไปแล้วนะคะทุกคน อันนี้เป็นละครสั้นแบบสั้นมาก ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe สั่นกระดิ่งให้ด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ